ก่อนที่พวกเราจะมาที่นี่ เชื่อว่าหลายคน ก็ได้ฟังธรรมะฟังคำบรรยายมา มากมายแล้ว อาจจะฟังทาง วิทยุ หรือเรียหลังก็ ฟังทาง โทรศัพท์มือถือฟังทางคอมพิวเตอร์ ก่อนหน้านั้นก็อาจจะฟังทางซีดี เราฟังมาเยอะ ซึ่งมันก็มีประโยชน์นะ เพราะว่า ทำให้มีข้อคิด สำหรับเตือนจิตเตือนใจ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะ ฟังมากเท่าไหร่มันก็ยังไม่ ไม่ช่วยให้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้ หลายคนทีเดียวนะฟังเช้าฟังเย็นฟังเช้าฟังเย็น แต่ว่ายังเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอหรือพฤติกรรม ที่ยังขี้โกรธก็ยังขี้โกรธเหมือนเดิม ที่ยังจู้จี้ขี้บ่นก็ยังเหมือนเดิมหรือว่าที่ยัง ใจลอย ลืมตัวบ่อยๆนี่ก็ยังเหมือนเดิม เพราะอะไรนะเพราะว่า ขาดการปฏิบัติ ขาดการฝึกฝน หลายคนฟังแล้วก็เออสบายใจ เพราะว่าระหว่างที่ฟังเนี่ยใจมันก็ไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องอื่น ถ้าอยู่ว่างๆเมื่อไหร่ใจก็คิดถึงเรื่องงานเรื่องการ คิดถึงปัญหาการเงิน คิดถึงพฤติกรรมของลูก นะคิดถึงความเจ็บป่วยของสามี หรือว่าปัญหาของพ่อแม่ที่ชอบมายืมเงิน พอคิดเรื่องแบบนี้เข้ามันก็ หนักอกหนักใจรุ่มร้อน แต่พอมาฟังธรรมฟังคำบรรยาย ใจมันมาจดจ่ออยู่กับ คำบรรยาย มันไม่ไปคิดนึกถึงเรื่องราวเหล่านั้น ก็เลยสบายใจ แต่พอฟังเสร็จ ก็กลับเครียดกับ วิตกกังวล เหมือนเดิมนะ อันนี้เพราะว่าขาดการฝึกฝนขาดการปฏิบัติ หลายคนก็รู้นะว่าโกรธไม่ดี แต่พอมีอะไรมากระทบ ไม่ว่าทางหูทางตา ก็โกรธทุกที ทั้งที่ตั้งใจว่าเนี่ยถ้าเราโกรธเนี่ยนะเราจะกลับมาตามลมหายใจ เพราะได้ฟังครูบาอาจารย์แนะนำอย่างนั้น หรือว่า เมื่อโกรธโกรธเมื่อใดก็จะกลับมาตามลมหายใจหรือกลับมาภาวนาพุทโธ หรือว่าเตือนใจตัวเองว่าเนี่ยโกรธคือโง่โมโหคือบ้า แต่พอโกรธที่ไรนะ มันลืมหมดนะไอ้ที่ตั้งใจจะทำหรือคำแนะนำของครูบาอาจารย์ ท่านก็สอนดิบดีนะ และตอนที่เราฟังเราก็คล้อยตามเห็นด้วย อยากจะทำ ตามที่ท่านแนะนำ แต่พอมีใครมา พูดนินทา หรือทำอะไรไม่ถูกใจ โกรธ ลืมหมดนะพุทโธลืมหมดนะ ตามลมหายใจ แม้กระทั่งครูบาอาจารย์บอกว่าเนี่ยอย่าไปตอบโต้ แต่ก็เห็นด้วยนะแต่พอถึงเวลาก็ โต้เถียงโต้แย้งหรือว่า ต่อว่า ให้หนักกว่าเดิมเขาว่าหนึ่งเราว่าสองเขาว่าสองเราต่อว่าสี่ ลืมหมดนะ เพราะอะไรเพราะไม่ได้ฝึกฝน นะ ไม่ได้ฝึก ให้มันกลายเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิต งั้นที่เรามาเนี่ยที่นี่เนี่ยนะ อันนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา เพราะว่าเรามาไม่ใช่แค่มาฟังธรรม เช้าเย็นนะแต่ว่าเรามาเพื่อจะปฏิบัติด้วย แล้วขึ้นชื่อว่าปฏิบัติเนี่ยนะมันก็ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ อย่างน้อยมันก็ยากกว่าการฟังธรรมนะฟังธรรมแล้วก็ฟังไป ใน สิ่งแวดล้อมที่เราคุ้นเคยที่บ้าน บางทีก็ เปิดแอร์ ฟังธรรมะไม่มีอะไรมารบกวนอยู่ที่บ้านสถานที่คุ้นเคย มันก็ฟังแค่ช่วงครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึง บางทีฟังไปก็นั่งเอกเขนกไปมันก็สบาย แต่ว่าไม่เหมือนมันไม่เหมือนกับการมาปฏิบัตินะ ปฏิบัตินี่มันโดยเฉพาะมาที่นี่เนี่ยมาอยู่ในที่ที่เราไม่คุ้นเคย ซึ่งอาจจะไม่สะดวกสบายเท่าที่บ้าน แล้วก็ ต้องทำต่อเนื่องนะ เรียกว่าทั้งวันเลยหลายชั่วโมง รวมทั้งการ อยู่ในอิริยาบถซ้ำเดิมเดินกลับไปกลับมายกมือ กลับไปกลับมา มันต้องใช้ความเพียรและใช้ความตั้งใจมาก และแน่นอนก็ต้องสู้กับความเบื่อ แล้วก็ สู้กับความง่วงเหงาหานอนสารพัดไม่เหมือนเวลาฟังธรรมที่บ้าน นะถ้าง่วงก็ ลุกไปเดิน ถ้าเบื่อก็ ไปหยิบอะไรมาเคี้ยวมากิน มันต่างกันเยอะนะระหว่าง การฟังธรรมกับการมาปฏิบัติ แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัตินะมันก็ ไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนะ มันก็ยังเหมือนเดิมนะ ยังจู้จี้ขี้บ่นนะยังหงุดหงิดนะหรือว่ายังเป็นคนที่ เครียด หนักอกหนักใจกลุ้มอกกลุ้มใจเหมือนเดิม เมื่อเรามาที่นี่นะนะก็ถือว่าเรามา ทำสิ่งที่ พัฒนา เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แต่เราก็ต้องรู้นะว่าจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติที่นี่คืออะไร บางคนก็อยากจะมาหาความสงบ อยากจะมาพบกับความสงบหลังจากที่ฟุ้งซ่านหลังจากที่เครียดมานาน ที่จริงเนี่ยความสงบนี่มันเป็นเรื่องรองนะ สำหรับการปฏิบัติที่นี่ จะเรียกเป็นผลพลอยได้ก็ได้ หรือเป็นสิ่งที่ตามมาทีหลัง แต่สิ่ง สำคัญอย่างแรกนะที่ เป็นจุดเป็นจุดมุ่งหมายการปฏิบัติที่นี่เนี่ยก็คือความรู้สึกตัว ความรู้เนื้อรู้ตัวหรือการมีสติ ซึ่งมันก็ต่างจากสมาธินะ บางทีหลายคนเวลาพูดถึงความสงบก็นึกถึงสมาธิ แต่ว่า ความสงบเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับธรรมะตัวอื่นด้วยเช่นสติปัญญาความรู้สึกตัว เรารู้อะไรต่ออะไรมาเยอะแล้วนะเรียกว่ารู้โลกมาเยอะแล้ว มาถึงเวลาที่เราจะมารู้ตัว รวมทั้งรู้สึกตัวแล้วก็รู้เนื้อรู้ตัวด้วย มันก็คำคล้ายๆกันนะแต่ว่าก็ต่างกันอยู่บ้าง นะรู้เนื้อรู้ตัวนี่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกตัวในแต่ละขณะ ขณะเป็นขณะขณะขณะ แต่ความรู้ตัวเนี่ยมันความหมายมันกว้างนะ มันไม่ใช่เฉพาะรู้ตัวเมื่อมีอะไรมากระทบแล้วก็ไม่หลงไปตามอารมณ์ นะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธ หดหู่เศร้าตื่นตกใจ ไอ้อย่างนั้นมันก็เรียกว่าไม่รู้ตัวนะถ้าเกิดว่าเข้าไปหลุดไปในอารมณ์เหล่านั้นเนี่ย เพราะตอนนั้นมันลืมตัวแล้ว แต่รู้ตัวยังมีความหมายกว้างกว่านั้นนะ เช่นเรารู้ว่า เราเป็นคนมีนิสัยใจคออย่างไร บางคนไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าตัวเป็นคน ขี้โมโหเป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นคนที่ชอบคิดเล็กคิดน้อยหรือเป็นคนที่ชอบชอบจู้จี้ขี้บ่น ทั้งที่คนข้างนอกนี่เห็นชัดเลยแต่ตัวเองนี่ไม่รู้ อันนี้ก็เรียกว่าไม่รู้ตัวนะ แล้วก็เป็นกันเยอะทีเดียว เพราะว่า มันยอมรับได้ยากนะว่าเราเป็นคนที่จู้จี้ขี้บ่นเป็นคนที่ เจ้าอารมณ์ นะหรือว่าเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น นะคิดเล็กคิดน้อย มันยอมรับได้ยากเพราะว่า เราต้องการมีภาพนะของคนดี ตัวอัตตาเนี่ยมัน ไม่ค่อยอยากจะยอมรับนะว่า เรามีนิสัยแบบนั้น เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีในสายตาของ คนทั่วไปหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีในความรู้สึกของเราด้วย ที่ดีก็คือว่าเราเป็นคนสงบเป็นคนใจเย็น เป็นคนสุภาพ ไม่ชอบนินทาใคร หนักแน่นมั่นคง นั่นคือความอยากนะแต่ว่าจริงๆเนี่ย เราเป็นอีกอย่างหนึ่ง ก็ได้นะ รู้ตัวเนี่ยคือรู้ว่าเรามีนิสัยอย่างไรอันนี้เป็นเป็นเบื้องต้นเลย แม้ว่ามันจะเป็น นิสัยที่ อาจจะไม่ดีนักในสายตาของเรา หรือเราไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น แต่การที่ รู้ตัว อย่างนี้เนี่ยนะมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการรู้ตัวที่ลึกซึ้ง อย่างที่ว่าแต่รู้ว่ามีนิสัยใจคออะไรเลยนะ รู้ว่าชอบอะไรยังไม่ยังไม่รู้เลยนะ คนที่เรียนหนังสือหนังหานี่ เรียนไปถึงมหาวิทยาลัยแล้วยังไม่รู้เลยนะว่าไอ้ ตัวนี้ชอบวิชาอะไร ถนัดวิชาอะไร เรียนตามเพื่อน แม้กระทั่งบางคนเรียนหมอนี่ก็ลึกๆก็ไม่ได้เพราะชอบเรียนหมอ แต่เพราะว่า ถูกคาดหวังว่าต้อง เรียนหมอ หรือว่า เป็นเพราะ ค่านิยมนะ สังคมแวดล้อม แต่ใจจริงอาจจะชอบถ่ายรูปอาจจะชอบ ทำละครมากกว่าก็ได้ อย่าว่าแต่ชอบอะไรเลยนะที่เป็นเรื่องของ เอ่อวิชาการ แม้แต่สิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ง่ายๆเนี่ย เช่นชอบดูหนังอะไรเนี่ยชอบดูหนังประเภทไหนนี่ จำนวนมากที่ไม่รู้นะ Netflix เนี่ยมันเป็น บริการนะให้ เกี่ยวกับเรื่องจัดหาหนังภาพยนตร์ นานาชนิด มาให้กับสมาชิกนะ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเขาเคย ทำคล้ายๆแบบสอบถามนะหรือว่า ความเห็นนะ ว่าผู้ชมเนี่ยหรือสมาชิกเนี่ย ชอบหนังประเภทไหน ให้ติ๊กให้กาให้บอกให้ระบุ หลายคนก็บอกเนี่ยชอบดูหนังประเภทที่มัน มีสาระ เป็นหนังเกรด เอ เป็นหนังคลาสสิก ไม่ใช่หนังแบบแอคชั่น หรือว่าหนังแบบประเภทเกรด บี Netflix เนี่ยเขาก็จัดหาหนัง ประเภทที่ว่านี่มาให้สมาชิกนะที่บอกว่า ชอบหนังประเภทนี้ มีการแจ้งนะว่าตอนนี้หนังเรื่องนี้เนี่ย เรามีบริการให้แล้ว แต่พบว่าคนส่วนใหญ่ไม่ดูนะไม่เปิดดู ไปดูหนังประเภทอื่นแทน นะ แล้วเป็นอย่างนี้กันมากเลย หรือทางตอนหลังนี่เขาเลิกแล้วนะเขาเลิกถามว่าต้องการ หรืออยากดูหนังประเภทไหน แต่ก็คอยสังเกตนะว่า สมาชิกเนี่ย เปิดดูหนังประเภทไหนเป็นพิเศษ แล้วก็พบว่าในหนังที่สมาชิกดูจริงๆเนี่ยนะ มันไม่ใช่หนังประเภทเดียวกับที่สมาชิกเนี่ยบอกว่าอยากจะดู อยากจะดูหนังที่มันเป็นหนังคลาสสิกเป็นหนัง มีสาระนะแต่ว่าเปิดดูจริงๆอะหนังบู๊นะ หนังเกรดบีอย่างเงี้ย ตอนหลังเขาเลยไม่ถามแล้วแต่เขาอาศัย นะการ ดู ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมาชิกชอบดูหนังอะไร มันมีอัลกอริทึมนะที่ เขารู้ แล้วพอเขารู้แล้วเนี่ยเขาก็ จัดหาหนังนั้นมาให้แจ้งข่าวให้สมาชิกปรากฏว่าสมาชิกใช้บริการกันคับคั่งเลย แปลว่า Netflix เนี่ยเขารู้ว่าสมาชิกต้องการหรือชอบหนังอะไรมากกว่าเจ้าตัวนะ สิ่งที่เจ้าตัวระบุว่าชอบหนังประเภทนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้ชอบหรอก คิดว่าชอบแต่พฤติกรรมจริงๆเนี่ยมันเป็นหนังประเภทอื่น แล้วเจ้าตัวก็ไม่รู้นะแต่ Netflix เขารู้เพราะเขาติดตามนะว่า สมาชิกเนี่ยจริงๆแล้วดูหนังอะไร แล้วก็เขาก็หาหนังเหล่านั้นเนี่ยมา มาให้สมาชิกนะ ก็เป็นวิธีการ ดึงลูกค้าเอาไว้ นี่ขนาดเรื่องง่ายๆนะชอบหนังประเภทไหนเนี่ย คนจำนวนมากยังไม่รู้เลยนะ ไอ้ที่คิดว่าชอบเนี่ยแต่ว่าชอบจริงๆเนี่ยมันไม่เหมือนกัน หรือยิ่งกว่านั้นนะ ชอบ หรืออยากมีแฟนประเภทไหนอยากมีแฟนรูปร่างหน้าตาอย่างไรเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีหลายคนนะที่เขา หาคู่เนี่ยทางอินเทอร์เน็ตหรือออนไลน์ สมัยก่อนคนก็ได้คู่ผ่าน คำแนะนำของพ่อแม่พ่อแม่หาคู่ให้ นะตอนหลังนี่ก็ เพื่อนๆแนะนำหรือว่า ได้คู่จาก การที่ทำงานร่วมกัน แต่ตอนหลังคนนิยมมาหาคู่ทางออนไลน์ นะมีบริการ นะหาคู่เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็วิธีการคล้ายๆกันก็คือว่าให้ระบุนะว่าต้องการ อยาก จะเจออยากจะคบคนประเภทไหน ผมสีอะไร ส่วนสูงเท่าไหร่ นะ ผิวดำขาว อาชีพอะไร ระบุละเอียดเลยนะคนก็ระบุไป แล้วเขาก็หาคนที่ตรงกับสเปคเนี่ยที่ระบุ ที่สมาชิกระบุ นัดเจอกันปรากฏว่า ไม่ค่อยได้ลงเอยกันเท่าไหร่นะ ปรากฏว่าพอลงเอยจริงไปลงเอยกับคนที่มันไม่ตรงกับสเปคที่ตัวเองระบุเอาไว้ เป็นอย่างนี้เยอะเลย นั่นก็แปลว่าอะไรแปลว่าคนจำนวนมากเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองชอบ ชอบคู่ประเภทไหนแบบไหน ต่อเมื่อเจอ บางคนเขาจึงรู้ว่าเออนี่ใช่มารู้ว่าใช่ก็ตอนเจอจริงๆเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ตรงกับที่ตัวเองเนี่ย เคยคิดหรือเคยระบุเอาไว้ นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่มันเชื่อว่าคนเราจริงเนี่ยมันไม่ค่อย จำนวนมากที่ไม่รู้ว่าตัวเองแม้กระทั่งชอบเรื่องที่มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา เช่นชอบดูหนังอะไรชอบแฟนประเภทไหน ยิ่งถ้าเป็นการเรื่องที่เป็น เรื่องที่มันเป็น เรื่องที่จริงจังเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยมีหลายคนนะมาหาอาตมาเนี่ย หลายคนก็บอกเลยเนี่ยอยากจะฟังธรรม นะ คิดว่าอาตมาเป็นเทปนะ อยากจะฟังธรรมแล้วให้อาตมาเปิดพูดไปเลยนะฟังธรรมอะไร อาตมาก็จะถามนะ อยากฟังเรื่องอะไร แล้วร้อยทั้งร้อยนะอึ้งเลยนะ ตอบไม่ได้ว่าอยากจะฟังเรื่องอะไร นี่แม้กระทั่งว่าสนใจธรรมะแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยสนใจธรรมะเรื่องอะไร คิดอยู่นานนะบางทีคิดไม่ออก ส่วนหนึ่งเพียงเพราะว่าไม่ได้เตรียมทำการบ้านมา มาถึงก็ให้อาตมาพูดธรรมะ โดยที่ไม่ได้เตรียมการบ้านมาเลยว่าเนี่ยตัวเองอยากจะฟังเรื่องอะไร อีกส่วนหนึ่งเพราะไม่รู้ว่าตัวเองชอบหรือสนใจเรื่องอะไรด้วย นี่ขนาดคนที่สนใจธรรมะนะ แล้วอุตส่าห์เดินทางมาไกลเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยากจะฟังเรื่องอะไรหรือสนใจเรื่องอะไร เพราะเรื่องการรู้ตัวเนี่ยนะมัน มันเป็นเรื่องที่อย่าไปคิดว่าเป็นยากปากคองนะ คนส่วนใหญ่นี่เรียกว่าไม่ค่อยรู้ตัวหรอก และไม่ใช่เพราะรู้ว่าไม่ไม่รู้ว่ามีนิสัยอะไรชอบอะไรนะ ยิ่งการรู้ตัวในแต่ละขณะแต่ละขณะยิ่ง ยิ่งไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เช่นตอนที่ใจลอยเนี่ยหรือว่าตอนที่จมอยู่ในอารมณ์เนี่ยก็ไม่รู้ตัว หรือว่ากำลังมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรเนี่ย ก็ไม่รู้นะ คนที่มาหาเนี่ยเคยถามนะอาตมาเคยถามตอนนี้รู้สึกยังไง มีมีความรู้สึกอะไรอยู่ตอนนี้ตอบไม่ได้ ตอบเป็นความคิดไปเลย คนเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยรู้นะว่าตัวเองรู้สึกอะไร อันนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะไม่ค่อยรู้เนื้อรู้ตัวด้วย แต่พอไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะมันก็เกิดปัญหาตามมาก็คือ จมอยู่ในความทุกข์ได้ง่าย กลายเป็นคนเจ้าอารมณ์กลายเป็นคน ขี้หงุดหงิด กลายเป็นคนที่เครียดวิตกกังวล เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะ ลืมตัว แล้วพอเครียดพอหงุดหงิดพอกังวลนะหรือตื่นตกใจนะ มันก็ยิ่งลืมตัวหนักเข้าไปใหญ่ อย่างเช่นคนที่โกรธเนี่ยพอโกรธเนี่ยก็ลืมตัว พูดอะไรไปก็ไม่รู้ บางทีก็ใส่อารมณ์ กับลูกบางทีก็ต่อว่าพ่อแม่ เพราะว่าท่านทำอะไรไม่ถูกใจหรือไม่เชื่อฟัง อันนี้เพราะว่า ลืมตัว พอมารู้ตัวหรือ นึกขึ้นมาได้ก็เสียใจนะว่าไม่น่าเลย แล้วคนเรานี่เดี๋ยวนี้ลืมตัวกันบ่อยนะ มี คนกลุ่มหนึ่งนะ ก็วัยกลางคนนี่แหละ ไปเล่นน้ำทะเลนะแถวภูเก็ตหรือว่าแถวกระบี่เอ่อหรือ แถวอันดามันเนี่ยนะ ส่องดูปะการัง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็ชอบดูปะการังมากเลย เกาะห่วงยางดูปะการังใต้ ใต้ทะเล พอเหนื่อยแล้วก็ขึ้นมาบนเรือ กับเพื่อนๆซึ่งส่วนใหญ่ก็วัยกลางคน กำลังนั่งพักอยู่ในเรืออยู่ดีๆก็มีคนหนึ่งเนี่ยเห็น ปลาโลมาเป็นฝูงเลย อยู่ใกล้ๆไม่ไกลเลย เพื่อนๆก็เลยโจรลงน้ำ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะที่เพิ่งขึ้นมาจากการดูปะการังเนี่ยพอเห็นเพื่อนกระโดดลงน้ำ เพื่อนก็กระโดดลงมั่ง พอกระโดดไปสักพักก็ตะโกนขึ้นมาว่าเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วยกูว่ายน้ำไม่เป็น หญิงเขาไม่ได้บอกช่วยด้วยนะบอกชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูว่ายน้ำไม่เป็น ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วโดดไปทำไม ลืมตัวนะเห็นเพื่อนโดดก็โดดบ้าง แต่คนเราไม่ได้ลืมตัว นะแบบนี้เท่านั้นนะบางทีเรา ลืมตัวแล้วมันเกิดโทษมากกว่านั้นนะ เช่น ลงบันไดแล้วลืมตัวใจลอยพลัดตกบันได หรือว่า เข้าห้องน้ำแล้วกำลังใจลอย ลื่นถลายหัวพระหัวล้มหัวฟาด พื้น กระโหลกร้าว หรือบางที เอามาพึกเอามาพาดไปเลย นี่เรียกว่าลืมตัวนะ แล้วก็การจมเข้าไปในอารมณ์เนี่ยก็เหมือนกัน อันนี้ก็เรียกว่าไม่รู้ตัวนะตอนที่อยู่ในอารมณ์นั้นเนี่ยไม่รู้ตัว ซึ่งมันก็ธรรมดานะคนเราเนี่ยจะให้รู้ตัวตลอดนี่มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นปุถุชนนะ อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเรานะ มีสติเนี่ยเราก็จะรู้เนื้อรู้ตัวได้ไว เราก็จะรู้สึกตัวได้ ทันท่วงที แล้วก็ไม่ทำอะไรที่มันผิดพลาดหรือเกิดโทษทั้งกับตัวเองและกับผู้อื่น แต่เรื่องที่คนไม่ค่อยสนใจนะคนคิดแต่จะหาความสงบ สงบโดยที่ ไม่ต้องคิดอะไร ซึ่งมันไม่พอนะ ไม่ว่าจะมีความคิดเนี่ยแต่ว่าก็ ก็ยังสงบได้ถ้าว่ารู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น มีความรู้เนื้อรู้ตัวจนหลุดจากอารมณ์ได้จนหลุดจากความคิดได้ เวลาโกรธเนี่ย ก่อนที่จะพูดหลุดปากอะไรไปมันรู้ตัวขึ้นมา มันไม่ได้แค่นึกถึงคำสอนครูบาอาจารย์นะ แต่ว่า เกิดความระลึกได้ในปัจจุบัน เกิดความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้น ก็เลยนะ หายโกรธ ขณะที่กำลังเศร้ากำลังหดหู่อยู่นะ เกิดรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมา ก็หลุดจากความเศร้าความหดหู่ได้ขณะที่ใจลอย มีสติรู้ทันความคิดเกิดรู้สึกตัวขึ้นมา กลับมาอยู่กับปัจจุบัน อันนี้มันก็ทำให้เราพบกับความสงบได้นะ แม้ว่าอยู่ท่ามกลางผู้คน หลวงปู่เจี๊ยท่านพูดไว้ดีท่านบอกว่าเนี่ย สงบ อยู่คนเดียว นะ ในที่เงียบเนี่ยนะ มันไม่ใช่ ความสงบที่แท้นะมันต้อง แต่สงบท่ามกลางความเป็นไปของโลกที่มันมีความเปลี่ยนแปลง นะมีการเคลื่อนไหวหรือมีความแปรปรวนนี่แหละ คือความสงบที่แท้จริง สงบแบบนี้ได้มันก็มีมีสติมีความรู้สึกตัวนะ ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการฟังธรรมเยอะๆบ่อยๆแต่มันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติ ซึ่งต้องอาศัยการลงแรง นะต้องเจอความเมื่อยต้องเจอความง่วงต้องเจอความเบื่อ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะสอนให้เรา มีสติ รวมทั้งความคิดฟุ้งปรุงแต่งต่างๆนะ ถ้าเราไม่คิดไปกดไปห้ามมันนะมันก็สามารถจะสอนให้เรา สอนให้มีสติ เร็วมีสติรู้ทันความคิดได้เร็ว แต่ก่อนที่จะไปรู้ทันความคิดนะก็ให้มารู้กายก่อนนะ เวลาเดินเนี่ยก็ให้รู้ตัวว่าเดิน เวลายกมือก็ให้รู้ตัวว่ายกมือ ตอนนั้นมันจะรู้สึกนะว่ามือยกกายขยับเท้าขยื่น อันนี้เรารู้กายนะก็เป็นความรู้ตัวแบบนึง ต่อไปมันก็จะไปรู้ความคิดรู้อารมณ์ก็เป็นการรู้ตัวอีกระดับนึง